สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน วันนี้ iStudio by Uficon มีวิธีการสมัคร Apple ID มาแนะนำกันครับ เริ่มต้นด้วยการเข้าไปที่การตั้งค่าครับ จากนั้นเลือกลงชื่อเข้า iPad ของคุณที่อยู่ทางด้านบนครับ เลือกคำว่าไม่มี Apple ID ครับ เลือกสร้าง Apple ID ครับ จากนั้นให้ลูกค้าใส่ชื่อ นามสกุล และวันเดือนปีเกิดได้เลยครับ เราสามารถใช้อีเมลส่วนตัวมาสมัคร Apple ID ก็ได้ หรือหากไม่มีสามารถเลือกคำว่าไม่มีที่อยู่อีเมลได้เลยครับ เลือกรับที่อยู่อีเมล iCloud ครับ จากนั้นให้ลูกค้าทำการตั้งชื่อ Apple ID ได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แตะถัดไปครับ หากต้องการใช้ชื่อ Apple ID นี้ ให้เลือกสร้างที่อยู่อีเมลครับ แต่หากต้องการแก้ไขสามารถแตะยกเลิกได้ครับ การตั้งรหัสผ่านสำหรับ Apple ID จะต้องประกอบไปด้วยตัวหนังสือพิมพ์ใหญ่ ตัวหนังสือพิมพ์เล็ก และตัวเลข ทั้ง 3 อย่างนี้รวมกันอย่างน้อย 8 ตัวขึ้นไปครับ หากตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แตะถัดไปครับ การเลือกคำถามเพื่อความปลอดภัยมีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อ ให้เราเลือกคำถามและใส่คำตอบตามที่เราต้องการได้เลยครับ จากนั้นให้แตะยอมรับครับ แตะยอมรับอีกครั้งหนึ่งครับ ต่อมาให้เราแตะตรงคำว่า iTunes Store and App Store ครับ จากนั้นเลือกดำเนินการต่อครับ ใส่รหัสผ่านสำหรับ Apple ID ที่เราตั้งเอาไว้ครับ แตะลงชื่อเข้าใช้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายในการยืนยัน Apple ID ให้เราเข้าไปที่ App Store ครับ จากนั้นเลือกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวใดตัวหนึ่งได้เลยครับ แตะติดตั้งครับ ใส่รหัสผ่านสำหรับ Apple ID ที่เราตั้งเอาไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการยืนยันข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับ Apple ID ครับ ให้เราแตะเลือกตรวจสอบครับ แตะยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขทางด้านขวามือครับ แตะถัดไปครับ ในส่วนของด้านบนจะเป็นการชำระเงินในกรณีที่เราดาวน์โหลดหรือซื้อแอปพลิเคชันที่มีการเสียเงินครับ โดยรูปแบบการชำระเงินสามารถเลือกได้ 3 แบบ ทั้งบัตรเดบิต บัตรเครดิต True Money Wallet หรือตัดผ่านเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์รายเดือนก็ได้ครับ ในกรณีที่เลือกการชำระบัตรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เราสามารถใส่ข้อมูลเพิ่มเติมที่อยู่ของเราลงไปด้านล่างได้เลยครับ พอใส่ข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ให้แตะถัดไปครับ เท่านี้การสมัคร Apple ID ของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งาน หรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของ Apple ได้ที่ Line @UFicon ครับ